กราบสบายดีสวีไดทุกคนมื้อนี้บ่าวดอนจะพาทุกคนไปเลาะชมร้านอาหารเปิดใหม่อยู่เขตบ้านบ่าวดอนเองเนาะทุกคนเนาะนั่นก็คือร้านอาหารตามสั่งนั่นเองเนาะทุกคนเนาะติดกับทางดำทางใหญ่นั่นเลยเนาะทุกคนติดกับเพื่อนเสี่ยโสมขายกระถางดอกไม้นั่นเองเนาะทุกคนเนาะติดๆเฮือนไปเลยเนาะทุกคนย่างไปไกลๆเนาะทุกคนอันนี้จะเป็นเฮือนเสี่ยโสมเนาะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นร้านที่ว่าเฮากำลังสิมารีวิวหรือว่าลองชิมเบิ่งเนาะเอาทุกคนเนาะเพิ่นเปิดได้สามมื้อแล้วทุกคนชื่อร้านมันก็คือร้านลาบปากนะทุกคนลาบปากนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นไก่อบโอ่งหรือว่าโอ่งอบไก่นั่นเองนะทุกคนเด้อน่ากินหุยๆเลยนะทุกคนเนาะหอมหอมนะทุกคนให้ทุกคนมาแวะเวียนเลาะชมเบิ่งนะทุกคนบ่ได้ขี่รถกายแถวนี้ก็ได้นะทุกคน
โอ้ หอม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 เนาะสูตรมาร์กนี่คือสิแจ่มอยู่เบิ่งนี่ <laughs> ไก่อบสมุนไพรเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปรีวิวในในร้านกันเลย
มาเบิ่งบ่อนอยู่บ่อนนั่งเนาะทุกคนเนาะก็จะมีให้เลือกสองแบบเนาะทุกคนก็จะมีแบบเป็นโต๊ะเป็นตั่งเนาะทุกคนโต๊ะนั่งเนาะทุกคนหรือว่าจะเป็นแบบเป็นเตียงนั่งแบบว่าเฮานั่งขัดสมาธินั่งกินแบบจิ้มจุ่มหรือว่าซี้นดาดเนาะทุกคนเนาะหรือว่าหมูกระทะอันนั้นเนาะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ข้างในแบบว่าเขาจะปลูกผักปลูกหญ้าไว้เนาะทุกคนมีถั่วมีผักเนาะทุกคนเสื้อเหลืองๆนี่ก็เป็นเถ้าแก่ร้านอาหารเองเนาะทุกคนเนาะเพิ่นจะเป็นเจ้าของร้านเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็จะเป็นเสี่ยโสมขายกระถางดอกไม้นั่นเองเนาะทุกคนเพิ่นพามารีวิวเนาะนำกันเลยเนาะทุกคนเนาะอันจะเป็นตูบโต๊ะตั่งเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนย่างไปไกลๆบ่อนที่สิรีวิวเนาะทุกคนแต่ตอนนี้เจ๊ตุ้ยเพิ่นรีวิวก่อนเนาะทุกคนเนาะ
และไม่เกือบคือยังนอนนี่นะ เออ ขึ้นไม่ครัวน่ะ ตูบยังวะ สั่งหยังเจตุ้ย
เอาเบียร์
เอาเบียร์เอาเบียร์ก่อนได้แนวกินนะ
เบียร์ก่อนเบียร์ก่อนได้หกขวด
เออ
กับเป๊ปซี่ให้เด็กๆ
จัดไป จัดไป <laughs>
ไก่อบโอ่งมา
โอ้เออเอามาเบิ่งเมนูเด้อพี่น้อง
มาเลย
เมนูก็จะตามนี้ผู้ใดสนใจกันนี่ มักแนวใดมีเบิดราคาติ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 
แต่อร่อย
นี่ถ่ายรูปคนรอเนี่ย
เลือกกันไป มีพัดลมอีก
นี่ถ่ายรูปคนรอ
รอแล้ววะนะ รอสุดแล้วบ่
เราจะ
อันนี้ก็จะเป็นสะพานเนาะทุกคนเนาะหรือว่าขัวไต่นั่นเองเนาะทุกคนเนาะเอามาไต่เบิ่งผักหญ้าในสวนเนาะทุกคนเนาะแบบว่าบรรยากาศก็ดีดีหลายเนาะทุกคนให้เราชมวิวได้ทุกอย่างเลยทุกคนเนาะของกินก็แซ่บบรรยากาศก็ดีเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปรีวิวกันเรื่อยๆเลยเนาะทุกคนเด็กน้อยนี่ก็ดื้อแรงม่วนแรงเนาะทุกคนเนาะ
หือ ตกเด้อตกเด้อลูก
ไก่โรงเรียนนี่ว่าพอดี
ส่วนผู้ใดที่ว่ามีลูกมีหลานเนาะทุกคนผู้ใดที่ว่ามาแล้วย้านเด็กน้อยเหงาเนาะทุกคนนี่เลยทุกคนก็จะมีเปลให้ทุกคนมานั่งเล่นเนาะทุกคนเนาะทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กน้อยนั่งได้เบิดทุกคน และก็นี่เลยทุกคนเอาใจสายเมาเนาะทุกคนผู้ใดกินแล้วปวดจิงช่องหรือว่าปวดเหี่ยวปวดท้องหนักเนาะทุกคนเนาะก็เข้าได้เลยตูบน้อยมหัศจรรย์หรือว่าห้องน้ำนั่นเองเนาะทุกคน <laughs> ฮิก็มีสร้างสรรค์จักหน่อยเนาะทุกคนอันนี้ก็จะสะดวกสบายที่ผู้ใดมาเดินทางไกลๆหรือว่าท้องเจ็บไส้ก็มาได้เนาะทุกคนตอนนี้บ่าวดอนก็จะพาทุกคนมารีวิวกำลังสิกินน้ำเย็นๆเนาะทุกคนเนาะ
จัดไปจัดไป
มามานั่ง
วิดีโอ
ต้องการให้สิมวนต้องการ
ยิ้มนะเด้เอ้า <laughs>
นั่งเป็น
อ๋อมันได้ผลเด็กเด็ก มือเย็นกับสั้น
อ่ามาเบิ่งเมนูเลยทุกคนเนาะเมนูแรกก็คือไก่ไก่อบโอ่งนั่นเองเนาะทุกคนเนาะน่ากินน่ากินนะทุกคนพร้อมด้วยแจ่วเพิ่นเองเนาะทุกคนเนาะก็น่ากินคือกันเดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยอาการของคนกินแซ่บมันเป็นจั่งใดเนาะทุกคนมาเบิ่งนำกัน เดี๋ยวเราก็จะมาจ้ำตอนใหญ่ๆกันเลยนะทุกคนเนาะตอนน้อยบ่เอานะทุกคนตุ้ยอุ๋ยอันนี้ก็สิมือสั่นแหน่นะทุกคนเนาะเพราะว่าร้านเปิดใหม่ก็ก็สิเคาะก็สิมือสั่นแหน่ทุกคนอื้อแซ่บหลายนะทุกคนบรรยากาศต่อก็ดีดีก็กินเข้าไปเลยก็แซ่บคือกันเด้อทุกคน อันเมนูที่สองนั่นก็คือยำตีนไก่หรือว่าตำตีนไก่นั่นเองนะทุกคนเนาะก็แซ่บคือกันนะทุกคนเมนูที่สามทุกคนอันนี้ก็คือตำปลาเนาะทุกคนตำปลาใส่หัวหอยนะทุกคนอันนี้ก็แซ่บแซ่บคือกัน อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดเนาะทุกคนข้าวผัดลวกให้เด็กน้อยมันกินเนาะทุกคนเนาะแถมด้วยน้ำซุปเนาะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นผักที่ว่าซี้นจุ่มหรือว่าซี้นจุ่มรวมนะทุกคนน่ากินน่ากินนะทุกคนอันนี้ก็แซ่บคือกันนะทุกคนอันนี้บ่าวดอนลองกินเบิดแล้วนะทุกคนอร่อยทุกอย่างนะทุกคนบ่มีแนวใดว่าสิบ่ติว่าบ่แซ่บนะทุกคนแซ่บไปเบิดนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสูตรเนื้อหมูเนื้อเนื้องัวมันเองเนาะทุกคนเนาะสูตรรวมมานำกันเลยทุกคน
หลังจากพากันไปกินเรียบร้อยแล้วก็พากันมานั่งเซาเมื่อยอยู่เฮือนเสี่ยโสมคือเก่า <laughs> โดยรวมแล้วก็แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยนี่
คลิปนี้ก็สิขออำลาพาจากคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ขอฝากเป็นกำลังใจบ่าวดอนเด้อทุกคนคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี